ด่วนจอนนี่แอนโฟเน่แจ้งข่าวติดโควิดเผยอาการล่าสุดทรมานมาก เรียกได้ว่าเป็นคู่รักที่เหมาะสมกันมากๆสำหรับคู่รักรุ่นใหญ่อย่างจอนนี่แอนโฟเน่และภรรยานกจริยา แอนโฟเน่เพราะตลอดเวลาที่ทั้งคู่คบหาดูใจกันมานานกว่า ยี่สิบเก้า ปี แต่ต้องบอกเลยว่าไม่เคยมีข่าวเสียหายหรือความเจ้าชู้ของฝ่ายชายเลยแม้แต่น้อย เรียกได้ว่าเป็นคู่ที่ดีเหมาะสมกันมากจริงๆปัจจุบันทั้งคู่ได้มีลูกด้วยกันทั้งหมด สาม คนได้แก่น้องเจมน้องเจมมี่ น้องจีนและต้องบอกเลยว่าบรรดาลูกๆทั้งสามคนของจอนนี่นกนั้นความสวยความหล่อนั้นได้พ่อมาแบบเต็มๆ โดยเฉพาะน้องจีนที่เรียกได้ว่าความสวยระดับนางเอกเลยทีเดียว ล่าสุดทางด้านนักแสดงรุ่นใหญ่จอนนี่แอนโฟเน่ประกาศแจ้งข่าวติดโควิดเผยอาการล่าสุดทรมานมาก โดยได้โพสต์ข้อความเอาไว้ว่าพระเอกขนดกอักษรย่อจอติดโควิด สิบเก้า แฮชแท็กติดจนได้ฮ่าฮ่าฮ่า แฮชแท็กรอเธอมานานแสนนานทรมานลำคอหนักหนาแฮชแท็กคันคอสุดๆ